สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง การใช้กล่องเลือกนะครับ หรือ checkbox นะซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้ พูดไปเกี่ยวกับปุ่มเลือก นะครับ ซึ่งปุ่มเลือกเนี่ย จะเลือกได้เพียงหนึ่งรายการ แต่ว่ากล่องเลือกเนี่ยแตกต่างก็คือ เราจะสามารถเลือกได้หลายรายการ นะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับ คำถามที่ต้องมีคำตอบหลายคำตอบ checkbox ตัวนี้นะครับ ซึ่งหลักการในการเขียนโปรแกรมหรือการใช้เนี่ยก็คล้ายๆกันกับ ปุ่มเลือกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู นะก่อนอื่นครับ ก็ออกแบบซะก่อนนะครับอ่าเหมือนเดิมครับ group box มาเอา group box มานะครับ เลือกเหมือนกันครับโหดเลือกก็ได้เลือกก็ได้ครับโหดเลือก นะ เอา label มาหน่อย label label ตั้งคำถามหน่อยครับ เอาอะไรดี นักเรียน ชอบ ดอกไม้ ใด อ่าอะไร ชนิด ใดบ้าง ชอบดอกไม้ชนิดใดบ้าง นะครับ นี่เราก็เอา checkbox มาครับนี่ checkbox นะครับ คลิกลงไปเลยครับมันจะขึ้นมาให้เราเองเลยคลิกครับ เราก็จัดให้ตัวคลิก ฟับ นะ อันนี้ครูเอาแค่สามก็พอนะเพราะว่าเรามันจะคล้ายๆกันกับ ปุ่มเลือกนะครับ คือ radio อ่า radio button นะครับ จะคล้ายๆกัน งั้นครูจะ เอาแค่ สามอันก็พอนะครับ อ่าชนิดแรกเราเป็นอะไรดีเอากุหลาบอ่ากุหลาบเลยกันกุหลาบ ที่สอง เอาดอกอะไรดี ทิวลิปหรือทิวลิปเส้นอ่าทิวลิป สามดอกอะไรดีเนาะ เอาดอกคูณนี่บ้านเราหน่อยดอกคูณ ครับ จากนั้นเราก็ เอ่อ มา แล้วก็ ลาเบล เพื่อแสดง นะครับ โปรแกรมเลยครับ เหมือนเดิมครับกำหนดประกาศตัวแปรก่อนอันดับแรกนะประกาศตัวแปรที่ใช้เก็บ ที่ใช้เก็บ คำตอบนะครับของผู้ตอบก่อนนะครับนะเอาคำตอบก็ครูใช้เอาอะไรดี เค ที เนาะ เค ที คำตอบเรามีกี่คำตอบเรามีสามคำตอบ เค ที หนึ่ง เค ที สอง เค ที สาม นะครับ add string นะครับ string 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 ต่อไปครับ ที่สองนะครับตัวแปรที่สอง ใช้เก็บค่านะใช้เก็บค่าของผู้ตอบ ครับ เอาเป็นอะไรดี ch แล้วกันเช็คเนาะ ch หนึ่ง ch สอง นะครับ ch สาม นะครับ s เอาอะไรดี ก็เป็น string เหมือนกันนะ string นะครับ ข้อความ ต่อไปสุดท้ายนะครับ ใช้แสดงข้อความนะครับ เอา ที ที แล้วกันใช้แสดงข้อความ มาอันดับแรกครับ เราต้อง กำหนดข้อความก่อนนะครับ เค ที หนึ่ง นะครับเท่ากับ นะ จะประกาศนะครับเมื่อกี้ดอกอะไรบ้าง ดอก ดอกกุหลาบ สอง เค ที สอง นะครับ ดอกอะไรทิวลิปนะครับทิวลิป เค ที สาม เป็นดอกคูณเนาะ ดอกคูณโอเค จากนั้นครับแล้วก็มา คลิกปุ่มก่อนนะครับให้มีค่าเป็น ให้มีค่าเป็นนันนะครับ นะ ทำให้ปุ่มมีค่าเป็นนัน ครับปั๊บปั๊บ มีค่าเป็นนันแล้วนะครับ ชึบ เอาละครับ if เลยครับเงื่อนไขเลย เช็คนะครับ Checkbox หนึ่ง จุด เช็คนะครับเหมือนกันนะครับ checkbox จุดเช็ค เท่ากับ true เหมือนกันครับ ถ้าเลือกนะครับ then ก็จะเป็น check one เท่ากับ นะ checkbox แรกเท่ากับอะไรครับ เค ที หนึ่ง นะครับเพราะ checkbox แรกก็คือ ดอกกุหลาบใช่ไหมครับ checkbox ที่หนึ่ง checkbox ที่สอง checkbox ที่สามนะครับ checkbox แรกคือกุหลาบ เค ที หนึ่งนะครับกุหลาบ เหมือนกันครับ ครูก๊อปเลยนะ ก๊อปเลยนะก๊อปเลยนะ ปึ๊บ สามนะครับ ก็จะเป็น checkbox สองแล้วก็ checkbox สาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สอง สาม สอง สาม นะไม่งงนะนักเรียนนะครับ นะตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเราเลือกนะครับ ถ้าผู้ตอบเลือก checkbox แรกนะครับ ก็ให้เท่ากับ ดอกกุหลาบ ถ้าผู้ตอบเลือก checkbox ที่สองนะครับ ก็เท่ากับทิวลิป ผู้ตอบเลือก checkbox ที่สามก็เท่ากับดอกคูณ ครับ ต่อไปครับ นะ ที ที นะครับข้อความที่แสดงนะครับเท่ากับ เท่ากับ ซี เอช ซี เอช หนึ่ง นะครับ อ่าโทษทีโทษที and นะครับ and และนะครับให้แสดง ให้แสดงข้อความนะครับ ที่ผู้ตอบเลือก นะ มากกว่าหนึ่งคำตอบ อ่า ปึ๊บมีสามคำตอบ นะครับ ต่อไปครับ if ที ที เท่ากับ เท่ากับปึ๊บปึ๊บ ค่าว่างเปล่าเด้ม ค่าว่างเปล่า ก็ให้ ที ที แสดงข้อความนะครับ เอ่อเอาอะไรดีอะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเขาไม่ชอบอะไรเลย ถ้าเขาไม่ชอบทั้งสามดอกนี้ ขอบคุณแล้วกันขอบคุณไปเลยนะครับนะ ขอบคุณ นะครับ แสดงว่าเขาเขาไม่ชอบสามดอกที่เรา ที่เรา สร้างให้เขา ครับ ต่อไป ให้ label สองนะครับ label สองแสดงคำตอบนะครับ label สอง จุด text เท่ากับ ที ที นะครับ ที ที นะครับ นะ เดี๋ยวเราลองรันดู สมมุติว่า รันนะครับสมมติว่าครูชอบดอกกุหลาบกับดอกคูณนะครับก็กดปุ่ม นะครับ ดอกกุหลาบ ดอกคูณ เห็นไหมครับ นะถ้าครูชอบทั้งสามดอกเห็นไหมครับก็เพิ่มขึ้นมาหรือชอบดอกเดียว เห็นไหมครับก็จะแสดง ให้เราออกมาเห็น นะ อธิบายใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นะ ขั้นแรกประกาศตัวแปรให้เรียบร้อยนะครับ นะ เค ที หนึ่งถึงสาม นะครับ นะใช้เก็บ ข้อความ ที่จะแสดง นะครับ ซี เอช หนึ่งถึงสาม ใช้เก็บค่าที่ผู้เลือกเลือกนะครับเลือกตอบ จากนั้นครับ สร้างเงื่อนไขครับเพื่อตรวจสอบเงื่อนไขว่า ผู้ตอบ เลือกอะไรบ้างนะครับถ้าผู้ตอบเลือก checkbox แรก ก็เท่ากับดอกกุหลาบ ถ้าผู้ตอบเลือก checkbox ที่สองนะครับ ก็เท่ากับผู้ตอบเลือกทิวลิป ถ้าผู้ตอบเลือก checkbox ที่สาม ก็คือดอกคูณนะครับจากนั้นครับ ให้ ที ที นะครับเก็บค่าทั้งสามค่าว่าผู้ตอบตอบอะไรบ้าง นะ ถ้าผู้ตอบไม่ตอบเลยนะครับคือไม่ชอบเลยทั้งสามอันก็ ให้แสดงข้อความ อันนี้ครูให้เป็นขอบคุณนะครับ นะในลองดูซิถ้าเกิดว่าไม่ตอบ ถ้าเราไม่ชอบ นะเห็นไหมครับขอบคุณ นะก็ให้พวกเราไป ฝึกทบทวน นะครับ เขียนให้มากๆลองอย่างอื่นดูเยอะๆ